สวัสดีครับอยู่กับพี่คิมสายป่วนบ้านเสียวครับ อ้าวนะครับ ผมอยากถามนะครับ ทุกคนนี่มาเฮียนเทพพ่อหยัง มาเฮียนเทพว่าพ่อหยัง เพราะว่ามาเฮียนเทพนี่เทพเราเลี้ยงยาสูบดิยาสูบ ซ้ำนี่เมดอยู่บ่ครับพี่น้องถามนะครับ ถ้าแซมมอสสูบกับไอ้หลอดสูบผู้ใดสูบเมดบ่เมดคุณกันเบิ่งไหม แซมมอสสูบไปบ่เกิน อันนี้เมดเต็นี่ เมดความนี่นะยานี่มันเป็นยาฉีดนะครับ เป็นยาห่อละสิบห้าครับ ยาอีแตนนี่มันเป็นดอกเหลืองครับ แต่ตัวเรื่องเหลืองอันนี้เป็นยาสิบห้าครับ นะครับพยายามเทพครับอันนี้เทพคนโด่งดังครับปราบปอบปราบผี ปราบอะไรได้เหมือนนะครับผม เทพนี้จ้างได้ค่าค่ายสองร้อยสามร้อย เทพ
เป็นกันเอง
คนกันเองครับผม เทพนี้คนดังทั่วโลกดังครับ หมอปลานี้เป็นคนปลอม หลอกลวงไทยบ้าน คือเทพครับเทพนี้ไปทางไหนเขาก็เชื่อถือ นะครับ เอ้านี่ครับ ลูกศิษย์เทพชื่ออย่างครับ ลูกศิษย์เทพ ลูกศิษย์เทพเหรอครับ
ป๋า
ถ้าว่าผมนี่เกิดมาเพื่อหยังเพราะว่าแต่จังน้อยนี่เพิ่นแพงเมื่อทุกคนครับพ่อแม่แต่เก่า ไอ้หลอดตะกี้บอกผมสิบอกเด้อนี่เด้อ ผมก็ว่า กันที่ว่าผมนี่บ่มีกระจิตกระใจ เอาครับมื้อนี้ก็พี่น้องก็ ไผมีเงินไผมีพัดลมเครื่องซักผ้า มาบริจาคตลอดเลยนะครับตลอดทุกอย่างเลย เดี๋ยวนี้หั่น ขายที่หาไม่ที่ขายขายที่หาไม่กระเท่า เรามองใดก็เอามาคืนเราเด้อไม่กระเท่าหามองใดขายไปไปขายให้ไผ มาซื้อไว้เนี่ยเด้อไม่กระเท่าเรากับแขวแม่เรานะซื้อไว้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเห็นคลิปนี้แล้วซื้อไว้ให้เราแน่ เรากำลังหาไม้กระเท่าอยู่เกือบแล้วก็เฮียซื้อไว้ให้เราเนี่ยเด้อไปเป็นพี่น้องกันญาติกันหนนะ มันเอาไปขายทางเหลือนะซื้อซื้อให้แน่ แม่นหรอวะเนาะ ไอ้หลอด หลอดสายม้าครับนี่หลอดสายม้า
อะไร
เอฟ ซี สุรินทร์ให้อยากพี่หลอดสูบม้าให้ดูหน่อยโอ้ยสูบม้าบ่คักได้พี่น้องเลยอย่าไปหาสูบเลย มันบ้าเลย ใช่ป่ะครับผมนี่ หลอดสายม้าครับ เทพคนจงดันนะครับเด้อใครมีปอบเขาผีเข้ากับมาหาเทพด้วยครับเด้อ บ้านเสี่ยวนี่เบาแพงบ้านเสี่ยวนี่สองร้อยเดียวคนกันเองมันเสี่ยวบ้านอื่นยันไกลกันมาหาเด้อน้องนะ เทพนี่ มันเสี่ยวเสื้อถือมัดตุกปลาเสื้อถือมัดหม้อปลานี่เขาบ่เชื่อถือเพราะว่าหยัง ปลอม ของปลอมอันนี้ของแท้เลยพี่น้องเลยนี่นั่งนั่งก็เหนียวเลยพี่น้องเลยบ่เชื่อนี่เอาผ้ามาฟันลงลงมังรถนี่บ่เชื่อนี่
ไปไปให้เอาลูกน้องคน
อันนี้การลูกน้องเทพอ่ะนี่ลูกน้องเทพทั้งทั้งสอง กินน้ำดู กินน้ำดูน้ำมากินน้ำดู
ระเบิดแล้ว
ว้าย
ว้าว อ๋อ อ๋อกรอบเลยไป
โอ้ยพี่น้องครับหิวน้ำ เฮ้ย อยากมัด
เอา
ตรงไว้เหมือนกันเอามาให้กูให้กู เมื่อเราเอามาให้กู
นะครับเทพคนโด่งดังครับทับบ้านเสียว คนกันเองลูกน้องเทพมีสามคนครับลูกน้องเทพ เลขาเทพมีใครมีเสียเบนซ์สายหล่อ หลอดสายม้าคิมหันสายป่วน ลูกน้องเทพเลยนี่ ใครอยากให้เราไปนวด ให้ลูกให้เสียเราไปนวดนี้เราเอาสี่สี่สิบบาทก็ได้นะครับเด้อใครมีเจ็บหลังเจ็บเอวโทรมาหาหมอหลอดได้เด้อหมอหลอดนวดให้ มีแห้งมีแห้ง ค่าขายเพิ่นกระสาวสี่สิบนี่แหละ
ขายไป สามสี่สิบขาย
กา
ซีอะไรขึ้นเดือนอะไร
รับ
ดีการแล้วไหม
รับบีบประจำเลย
อันนี้เสียเป็นนี่กะกาค่าดัก ค่าใครเจ็บตากเจ็บก้นก็เอิ้นเราไปหาเด้อเราเอาค่าขายบ่ยากหรอก ค่าขายเอาจักดอกตับตับก็ได้นะ หมอหมอนวดประจำมัน อันนี้หมอนวดหมอนวดประจำมันเที่ยวนะครับเนี่ยใครมีเงิน อาจ้างเราไปนวดให้เด้อเจ็บขาเจ็บแอวเจ็บมือเจ็บหัวไปนวดให้ แล้วทุกมื้อนี้ราคาเงินจ้างนี่ สี่สิบไปสิบก็ได้พี่น้องเพราะว่าเรานวดมีแห้งมีแห้ง นวดเทพไม่รู้เทพเราจนนอนรับ เรานวดแต่ละเทื่อนี่หมอ หมอนวดประจำทีมงานนี่นี่ เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าตากันล้วนหน้าตากันล้อเหล่าอยู่ได้พี่น้องเลยแต่เมียบ่มี หน้าตาล้อล้อเหล่า ตาเบนนี่กับ ผมมากกับผมมากกับผมมาเสี่ยวแม่ผมมึงให้อยู่เดี๋ยวนี้อยู่กับแม่ผม
โอ้โห เชื่อแม่ไหมเธอ อีเนี่ย
ไม่วันนี้
ไอ้หลอดนี่สี่สิบไปได้กินเบิ่ง
คุมมึงคุมมาเลยอ่ะมึงแล้วคุมมาเฮ้อมาเอามาเอาเลย ป้าบอกให้
โอ้ยตลอดนี่ไม่ได้กินเบิ่งแม่ค่อยหรอก
กูหาลูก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 ระเบิดมาให้มึงเลยมึงแม่มึงให้กู
นี่เทพ เทพแล้วก็หา
ลูกระเบิด
เอาอ่ะ ลูกระเบิด
ไอ้หลอดนี่บ่ได้กินบ่ได้บ่ได้กินเบิ่งแม่ค่อย
มันโยนพอดีแล้วมันโยนเข้า
ไอ้หลอดนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้กินกินแม่มึงค่อยดอกเสียหลอดนี่ค่าค่าดองแค่หลอดนี่ประมาณแสน
โอ้ โอ้โห
ค่าดองตะเบ็ดนี่เอาจัก
มัดหนึ่ง
พันพันหนึ่งกับยาสองดอกก็พอ ค่าค่าค่าดองแม่ค่อย ตะเบ็ดนี่วันยากเลย
น่าเชื่อ
คอคอคอ
ใจจะขาด
มึงเลี้ยงลูกมึงไว้ดีๆเลยลูกมึงสูบยาบ้าขนาดนี้
คอ คอคอคอให้พ่อนี่แผงลูกสุมือสุมือเอาเงินให้สุมือสุมือได้อย่าว่าได้ว่าบ่แผงลูกเอาแม่มาแล้วก็ได้
โอ้แพงแล้วเขา โอ้ยค่าที่แล้ว
ไอ้หลอดแค่ว่อง
แค่ว่างเหรอ
ทรงผมนี่ก็ล้อเหล่าได้หรอกแล้วบ่มีเมีย หน้าตาก็ล้อเหล่าเอาหายไอ้หลอดนี่ก็โอ้ย
นวดนวดให้คุณหน่อยไหม นวด นวดเลย
เดี๋ยวนะครับเด้อนั่งนั่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิตีเบิ่งเด้อนั่งนั่งเหนียว เมื่อ นั่งนั่งเหนียวได้มั้ยน่ะ
เออ
นั่งนั่งเหนียว นั่งเหนียว นั่งเหนียว
นวดเนี่ยนวดเลยเลยโอ้
มีเงินอยู่
มีบ่เงินรู้จักเที่ยวเฮ้ย
ฮะ
นวดนวด
เอาเอาเอาอีกเหรอ
เออ
ของคนเลย
เอาจับดูไทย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 หันหน้ามามาที่ บีบที่บีบไฟหนีมาแม่หันหลัง บีบไฟหนีนะ
โอ้ยกับบี้มาหมอนวดแล้วแม่หมอนวด
มันยูได้มันไม่ได้
<laughs> นิ้วเอาอันนี้เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย อ้าย อ้าย อ้ายอ้าย อ้าย เอา อ้าย เออโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยตายเลยบ่ได้เงินน้อง
เอามา เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้นี่ นั่งเหนียว อ่ะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเต้ยเจอกับชิมมันสายหลอน